วันนั้นมีชุดสวยๆใส่แล้วนี่ วันนี้แต่งหน้ากันดีกว่าเนาะ วันนี้มีช่างแต่งหน้ามาให้นะคะอ่ะช่างมาเร็วๆค่ะช่างมาเร็วๆสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เอาสวยๆเลยนะคะ
ค่ะอย่างนั้นเริ่มเลยนะคะค่ะ
โอเคค่ะ เอาสวยๆเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ
นี่การแต่งหน้านี้นะคะ เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะแมวสามารถแต่งหน้าได้ไหมได้ค่ะ เพราะว่าแมวเนี้ยเป็นแมวที่สวยแล้วก็มีความมีเสน่ห์มากนะคะ นางจะเดินหาเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะคะ จริง ๆ แล้วแมวตัวนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นเอ่อแมวที่อยู่หลังเวทีสตาร์ไดมานานมากนะคะ เพิ่มแก้มนิดหนึ่งได้ไหมคะแก้มนิดหนึ่งได้ไหมคะค่ะเพิ่มแก้มนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า
จืดไปใช่ไหมคะ
จืดไปค่ะขนตาไม่ต้องก็ได้ บางท่านถามว่าการติดขนตาให้แมวดีไหมไม่ดีนะคะ เพราะว่าแมวขนเยอะอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราติดขนตามากไปอาจจะไม่ดีโอเคค่ะโอเคโอเคสวยไหม
เดี๋ยวเติมนิดนะเติมเติมนิด
เดี๋ยวเติมนิดนิดหนึ่งแล้วสวยเลยค่ะรับรองว่าทุกคนจะอ๋อนี่แมวเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆค่ะนิดเดียวนะคะนิดเดียวนะคะโอ้ช่างเก่งมากเลยค่ะนี่มาจาก เค เอ็ม เอ นะคะช่างที่มาจาก เค เอ็ม เอ นะช่างแต่งหน้าที่สวยมาก โอเคค่ะโอเคได้แล้วค่ะคุณช่าง
ค่ะไลท์ดังโอเคค่ะค่ะค่ะ
ลายดัง ค่ะ นี่คือ แมวนะคะที่ได้รับการแต่งหน้า ควรจะลงกินเนสบุ๊กนะคะ ว่าเป็นแมวหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ที่ได้รับการแต่งหน้า สมน้ำหน้าสวยมาก อีแมวบ้าอีผึ้ง จะเป็นข้างนะคะ อันนี้เป็นอีผึ้งค่ะสามีตีตาค่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจแกล้งนะคะอย่าคิดอะไรมากนะคะ อยู่
เหมียวใครแกล้งหนูคะ
อันนี้คือเหมียวกำลังใช้โทนเนอร์นะคะ แล้วก็ cleansing ในการ
เหมียวเหมียวดูหน้าสิแบบ
ล้างหน้านะคะ
อับแป ใครแกล้งหนูอ่ะ ใครแกล้งหนูบอกมาเดี๋ยวนี้ บอกแม่อาม
cleansing ไหมคะ
ไม่มองกล้องคือแบบ
งอนน่ะมามาเดี๋ยวเช็ดหน้าให้มาแล้วเดี๋ยวเช็ดให้เออมามามา